พี่นพพี่นพ
ว่า
มีของเล่นมาอีกแล้วดิมเห็นช่วงนี้แบบเด็กหอเขากำลังฮิตหม้อกันใช่ป่ะแบบหม้อแบบหม้อต้มมาม่าได้แบบถ้วยหนึ่งอะไรเงี้ยหม้อ
อันนี้คืออะไรสั่งมาลองสั่งหม้อมาลอง กับราคา
ร้อยสามสิบสองบาท
อุ้ยราคาดูพอเป็นไปได้ว่ะ
เหรอ
ร้อยสามสิบสองบาทคือหม้อไฟฟ้าเลย
ใช่ แน่นมากอึ๊บ
อันนี้คืออะไรเขาแถมกระเป๋ามาเหรอ
เปล่ากระเป๋าเอาจากที่บ้านมาไง
อ๋อใส่มา
เขาไม่น่าจะแถมกระเป๋าอะไรเงี้ย อันนี้เผื่อเอามาเผื่อแบบว่าพอหม้อใช้ได้ปุ๊บดิมกะต้มมาม่ากินเลย
โอ้โหวันนี้เขาเตรียมพร้อมว่ะ
เห็นปะอ่ะ เออ
เราจะรอดูกันนะครับว่ามาม่าวันนี้เราจะได้กินไหมจะสุกหรือเปล่าหมาล่าเนื้อด้วย
โอเค
โรตียังไม่เคยกินเลย
เหรอเดี๋ยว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 วางหมาล่าเนื้อก่อน
อ่ะ โอเค
นี่อุ้ยกล่องใหญ่โตอยู่นะเนี่ย
อ่ะขอคัตเตอร์นะครับโอ้ยถ้าอย่างนี้ร้อยกว่าบาทพี่ว่าน่าจะได้อยู่นะแต่ว่าไม่รู้ว่าไส้ในจะขนาดไหน
คือถ้าเด็กหอแบบเอาไปใช้อยากรู้ว่ามันปลอดภัยไหมแบบระบบฟงระบบไฟอะไรอย่างงี้
หน้าตางี้
ใช่น่าจะอย่างนี้นะ
ทำไมเสียงอ่อยเลยค่ะ
ใช่หน้าตาอย่างเงี้ยแหละ
ความมั่นใจมันดูหายแต่ขอดูที่หน้ากดสั่งหน่อย
นี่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 วิน่ารักดูเห็นไหมน่ารัก
อะไรอ่ะฝาหม้อวางมือถือได้ด้วยนี่ไง
เออว่ะวางมือถือด้วยอู้มือถืออยู่ไหน
เอ้ยอ๋อทำที่วางมือถือนะ
อ๋ออยู่นี่
แล้วก็เป็นสวิตช์กดเปิดกดปิดหม้อสิบสามเซนนี่รู้แล้วนะว่ามันมันขนาดเท่าไหร่เนาะเขามีเขียนเขียนบอกขนาดไปแล้วนะ
อ๋อ รู้แล้ว
โอเคความจุหนึ่งลิตรถึง หนึ่งจุดสอง ลิตร
จังหวะพี่นพอ่าน
อ่าได้กำลังไฟสี่ร้อยห้าสิบวัตต์อ๋อมีให้เลือกสามขนาดอันนี้สั่งขนาดอะไรมาหนึ่งหรือหนึ่ง สองหรือ หนึ่งจุดสี่ เพราะว่ามันเขาบอกว่ามีหลายฟังก์ชันมากเลยมีเป็นสีขาวด้านในเคลือบเซรามิกสีดำเคลือบเทฟลอนเออมีหลายอย่างมาก
อุ้ยอ๋อดิมสั่งตัวใหญ่สุดมาจำได้ละ
ตัวใหญ่สุดใหญ่สุดคือร้อยกว่าบาทเองเหรอ
ใช่เพราะว่าเริ่มต้นจริงๆอ่ะราคาเริ่มต้นคือแบบไม่ถึงร้อยประมาณแบบแปดสิบเจ็ดสิบแปดสิบบาท
เก้าสิบสี่บาท
ใช่ดิมก็เลยเอาตัวใหญ่สุดมาเลย
เออ
อู้เป็นหม้อจริงๆด้วยนี่ไงฝา
ไหนเขาบอกวางมือถือได้
ได้ไหน
นี่นะครับคุณผู้ดูครับในรูปเขาเนี่ยเอามือถือเหมือนเอาไปวางเกี่ยวอะไรสักอย่างหนึ่งบนฝาหม้อนะครับอ๋ออ๋อคนละรุ่นกันคนละรุ่นคนละรุ่นคนละรุ่น
อ๋อโถเกือบไปแล้ว
คนละรุ่นคนละรุ่นไม่ใช่วัสดุพี่จับพี่พี่รู้สึกผิดเอกผิด่
นี เพิ่งเพิ่งเพิ่ง
เมื่อกี้จับแล้วมันบุบเข้าไปเลยนะ
จับแรงเปล่า สงสัยจะจับแรงนั่นแหละโอ้โหเบาพกพาง่าย
โอเค อ่ะเบาก็เบาพกพาง่ายก็พกพาง่าย
อุ้ยน่ารัก
อย่างแรกหนึ่งที่ตอนผมจับเข้าไปเนี่ยรู้สึกได้เลยว่า
หรืออาจจะเป็นแบบยืดหยุ่นสูง
อ๋อมีความยืดหยุ่นสูง
อ่า
คู่มือในการใช้งานเขาบอกว่าให้เติมน้ำได้แค่สองในสามอย่าเติมเกิน
สองในสามของหม้อ
เออ ใช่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 
อ๋อเขาเป็นเทฟลอนด้วยนะ
อ่ามีเคลือบเทฟลอนมาปลั๊กอันนี้คือปลั๊กเหมือนคอมเลยหัวเนี่ยดี
อ่ะฮะ
อ่าส่วนสายไฟเล็กแต่ก็เข้าใจได้เขาบอกว่ากินไฟแค่สี่ร้อยห้าสิบวัตต์สายเบอร์ ศูนย์จุดห้า เบอร์หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์จุดห้า มิลก็โอเคสี่ร้อยห้าสิบวัตต์ถือว่าพอสายไฟได้อยู่ถ้ามันเป็นตามนี้จริงๆอะไร
อ่า นี่ไงรายละเอียดของเขา
Made in China นะ
อุ้ยนี่เห็นสายไฟข้างในแล้วด้วยอ๋อ
อ๋อโอเค อ่าด้านบนเป็นกระจกปะ
ด้านบน
เฮ้ยฝากระจก
กระจกเออเป็นกระจกกระจก
กระจกกระจกกระจกก็ก็ก็ได้แหละร้อยกว่าบาทขึ้นขึ้นอยู่กับว่ามันจะร้อนไวหรือเปล่า
น่ารัก อ่าฮะ
แต่ว่าตอนนี้พี่รู้สึกว่าเนี่ยคือบีบแล้วมันแบบ
เฮ้ย หลุดออกมาเลยอ่ะ
ใช่เหมือนเขาซีลมาไม่ดีเท่าไหร่หรือว่ามันถอดได้เลย
ไม่นะมันไม่มีอยู่ในฟังก์ชันว่าสามารถถอดหม้อกันออกมาได้
พี่อยากเห็นไส้ในไง
เอาอีกแล้ว ถึงมือเขาเมื่อไหร่ไม่ได้กินแล้วล่ะเอาไปเก็บดีกว่า
เฮ้ยได้กินดิเดี๋ยวพี่แกะแบบไม่พังให้มันก็เหมือนอ๋อมันมีน็อตตัวนึง
อ๋อ
อ่ะไขควงมาหน่อยโหเราก็คิดอยู่ว่าแบบมันจะไม่มีน็อตยึดอะไรเลยเหรอแต่จริงพวกเครื่องทำความร้อนน่ะพี่คิดว่าอันนี้น่าจะใช้ได้
อ่ะ เหรอ
น่าน่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าการทำความร้อนเอาจริงๆอ่ะมันแค่มีเส้นลวดเส้นหนึ่งวิ่งผ่านแล้วก็ทำงานใช้ได้เลย
เหรอแต่พอมันเป็นแบบหม้อไฟฟ้าอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยถ้าสายไฟมันแบบมันมีความปลอดภัยไหมถ้าเราไปเสียบเพราะมันต้องแบบทำความร้อนถูกป่ะอะไรเงี้ย
ใช่ อืม โอเค ก็ต้องบอกอย่างนี้ของพวกนี้เรื่องการความปลอดภัยเรื่องฟิวเรื่องอะไรต่างๆเดาไว้เลยว่าไม่มีแต่ใช้มันความร้อนได้ไหมใช้ได้
อ่า
ซึ่งในการใช้อ่ะถ้าให้พี่แนะนำนะดูจากราคาแล้วก็สภาพนะคือใส่ต้มมาม่านู่นนี่นั้นให้เสร็จแล้วก็เปิดสวิตช์พอเสร็จปุ๊บปิดสวิตช์ถอดปลั๊กแล้วค่อยเอามากินไม่ใช่ว่าแบบต้มไปด้วยแล้วกินไปด้วยอันนั้นก็จะดูเสี่ยงอันตรายเกินไป
อ๋อ อ๋อ
อ่ะด้านใน นี่ตามที่พี่บอกมันก็เป็นแค่ขดลวดธรรมดาไม่ได้มีหลักการอะไรเยอะแยะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรหลุดออกมานี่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 เฝ้าไว้ก่อน <laughs> ถึงมือเขาเมื่อไหร่ไม่ได้กินแล้วล่ะเอาไปเก็บดีกว่า
มีหลุดด้วยเหรอ อ๋อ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  เฮ้ยได้กินดิเดี๋ยวพี่แกะแบบไม่พังให้หลักการอะไรเยอะแยะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรหลุดออกมาอ่า
อ่ามันน่าจะเป็นขาที่ถอดได้เดี๋ยวพี่ถอดออกให้ดู ดูลุ้นขนาดนั้นนะ
<laughs> เสียวฟันด้วยอะไรเสียว
อ่ะแกะอย่างนี้ออกมาแล้วกัน
อ่า
เนี่ยวัสดุด้านในมันไม่ได้มีอะไรหรอกมันก็จะเป็นปลั๊กสองร้อยยี่สิบโวลต์วิ่งเข้ามาที่สวิตช์
อ่าฮะ อืม
สวิตช์เนี่ยก็จะมีไดโอดอยู่หนึ่งตัวไดโอดก็คือเหมือนกับค่าความต้านทาน
อ่า
ที่ถ้าเปิดเบอร์หนึ่งก็ต้านทานเยอะเปิดเบอร์สองปุ๊บก็วิ่งตรงเลยไม่ต้านทาน
อ่าฮะ
หลักการมีแค่นี้
อ๋อ
ไดโอดอยู่หนึ่งตัวนี่ แล้วก็ที่ตูดหม้อเราจะเห็นว่าเขาจะมีอยู่สองส่วน ส่วนนี้คือส่วนขดเส้นลวดที่ทำความร้อน
อ่าฮะ
อ่ะอยู่ตรงขอบตูดหม้อนี่ก็ตามปกติแล้วก็ตัวเนี้ยถ้าพี่ดูไม่ผิดน่าเป็นตัว thermo ก็คือเอาไปเช็คความร้อนว่ามันร้อนได้ที่หรือยังถ้าร้อนได้ที่แล้วก็ตัดการทำงานมันก็จะมีไฟอยู่ตรงนี้นี่นี่เขามีหลอดไฟด้วย
อ๋อ
ในหลักการเอาจริงๆของเครื่องทำความร้อนมันไม่มีอะไรนะพวกไดร์เป่าผมอะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นเลยคือไม่มีระบบ safety ความปลอดภัย
อ่า
อืม ไฟดูดดูดได้เลยไม่มีฟิวใช้คำพูดงี้ดีกว่าไม่มีฟิวแต่ก็ยังดีกว่าพวกรางปลั๊กที่ใส่ฟิวปลอมไป
ไม่มีฟิวในตัวอย่างเงี้ยเหรอ ไม่มีก็ไม่ใส่ซะเลยจริงจะดีสักกว่า
อย่างที่ต่อมาก็คือปลั๊กเนี่ยเขาแถมมาเป็นปลั๊กแบบนี้ก็คือไม่มีขา ground
อ่าฮะ
ไม่มีการดูดถูกปะ
ใช่
แต่หัวแบบนี้เอาจริงๆมันมีกี่ขา
มีสามขา
มีสาม สามขาขาที่สามคือขา ground ดังนั้นไอตัวรูตรงนี้ถ้าเราตั้งแง่ไว้ก่อนถ้าสมมติเราไปหาสายใหม่ที่มีสาย ground มันจะกันดูดได้
เหรอ
อ่าแต่มันทำไม่ได้เพราะว่าข้างในมันเป็นแค่สองเส้น
อ๋อ
โอเคดังนั้นถ้าถามพี่ว่าพวกนี้ใช้งานได้ไหม ก็ใช้ได้แต่ปลอดภัยไหมไม่ปลอดภัยเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่าของดีมจะต้มน้ำร้อนหรือเปล่า
อ่า
อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาประกอบกันหน่อยแต่อันนี้อันนี้อันนี้ผมก็ต้องให้ให้ความรู้ของแต่ละคนนะเพราะเพราะบอกตรงว่าไอ้พวกเนี้ยซื้อมาใช้ได้ไหมมันซื้อมาใช้ได้แหละแต่ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงตัดฟงตัดไฟอะไรให้เรียบร้อยอย่าเสียบคาอย่าเสียบทิ้ง
อุ้ย ได้ต้มละ เออดีอะรายการแบบเนี้ยคือเราไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเราจะได้ไม่เห็นกันไส้ในของหม้ออะไรเงี้ย
คือใช้ได้ไหมมันใช้ได้แต่ให้แนะนำไหมพี่ก็ไม่แนะนำนะพี่พูดให้ครบดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าแบบเฮ้ยทำไมพี่แนะนำของอย่างนี้ใช้ได้แต่ไม่แนะนำ
อืม อ่า
นี่ขนาดยังไม่ลองเปิดแล้วเนี่ยเสร็จปุ๊บใช้ไม่ได้นี่ฮาเลย
อืม เดี๋ยวดิมาเอาหนึ่งนิ้วติด
อะไรติดอ้าว เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
อันตรายมากดิมเพิ่งค้นพบข้อเสียมันอย่างหนึ่ง
อ่ะ
ตรงหูจับอะไรเงี้ยห้ามเอานิ้วแหย่เข้าไปนะ
เมื่อกี้ใหญ่ยังไงนะใหญ่ให้ดูใหม่ก่อน
เดี๋ยวดิมมาอันตรายมากทุกคนต้องระมัดระวังเลยได้ดิมไปลบไปเลยดาวหนึ่ง
โอเค ลดไปเลยดาวหนึ่งเพราะเอานิ้วไปแหย่เล่นเอง
เออ
โอเคอ่ะเรากลับมาเข้าเรื่องของเราดีกว่าก็เดี๋ยวเราจะลองต้มดูโดยการใช้หม้อเอ้าทำไมต้องกลัวได้สั่งมาเองไม่ใช่หรอเราจะใช้น้ำอุณหภูมิห้องนะครับอันนี้ไม่ได้ร้อนนะโอเคเติมมาปั๊บเขาบอก
สองในสามเขาบอก
โอเคสองในสามอ่าเท่านี้เท่านี้เดี๋ยวมาม่าไม่อร่อยต้องจับเวลาไหมว่าเท่าไหร่ถึงเดือด
เฮ้อ อ่ะ อุ้ยถ้าเต็มที่แบบสามนาทีมันก็ควรสามนาทีสามนาทีมันก็ควร
อ่าดูนาฬิกาแล้วกันดูนาฬิกาตอนนี้กี่นาที
ตอนนี้บ่ายสองสี่สาม
โอเคพี่จะกดเปิดนี่ทิ้งไว้ก่อน
อืม
เผื่อเมื่อกี้พี่ประกอบไม่ดี
อ๋อ
ปึ้งอ๋ออย่างอย่างอย่างไฟติดปะโอเคมีไฟสีแดงติดมาแกะมาม่าปรุงเข้าไปเลยเดี๋ยวเราจะรอดูกันดีกว่าว่ามันสุกไหมเออเราลองลองดูกันเลยเฮ้ยเริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้ว
เลยเหรอ อ๋อเออว่ะเดือดจริงด้วย
เดือดแล้วก็คือมันเดือดตรงบริเวณก้นหม้อจริงๆก็ไอ้ตรงเมื่อกี้เราจะเห็นว่ามันมีเส้นทำความร้อนจำได้ใช่ไหม
อ่า
เนี่ยมันเดือดอยู่ตรงนี้หลักการง่ายๆก็คือมันดึงไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ยผ่านไอ้ขดลวดตัวเมื่อกี้เลย
อ๋อเนี่ยเอาเป็นเอาเป็นดวงดวงตรงนี้เลย
ใช่
อุ้ยมีความร้อนออกมาแล้ว
หนึ่งสิ่งที่พี่แนะนำสำหรับใครที่จะซื้อหม้อตัวนี้ไปใช้อย่าเอานิ้วไปแตะว่ามันร้อนหรือเปล่าจะเห็นแล้วมันไม่มีสายกาวไม่มีสายดินดังนั้นอาจจะโดนไฟดูดได้อันนี้คือข้อควรระวัง
อ่า โอเค ได้แก้วมาเลยไหม
อ่ะแกะมาม่าเรามาลองต้มกันดูว่ามันจะทำมาม่าได้จริงไหมจริงๆพี่ว่าได้แหละ
น่าจะได้เนาะแต่มันเป็นเส้นพิเศษนะดิมเลือกเส้นที่แบบว่ามันคือถ้าน้ำร้อนไม่ถึงอุณหภูมิของมันอะ
อ่ะ
ไม่อร่อย
โอเค
เส้นมันจะแบบด้านๆอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม
โอเค
แล้วมาม่าเราต้องละเอียดนะจริงๆอะ
อืม
น้ำเยอะเนี่ย
อันนี้มาม่าแห้งหรือเปล่า
มาม่ามาม่าเปียกอันนี้มาม่าเปียก เอ้ยพี่นพแต่ว่ามันไม่มีแบบพลาสติกเนี่ยมันจะไม่ละลายเหรอ
คือพี่เดาว่ามันจะเป็นคล้ายๆเหมือนกับตะหลิวอ่ะเคยเห็นตะหลิวซิลิโคนป่ะ เออทนความร้อนได้แต่ว่าห้ามโดนไฟ
อ๋อ อ่า
ก็คิดว่าน่าจะทนได้อ่ะลองปิดโอเคเดี๋ยวเรารอดูกันว่ามันจะสุกไหมมันจะฟ้าขึ้นเร็วมาก
อืมมันบ่ายสองสี่สี่แล้วผ่านไปหนึ่งนาที
โอเค
A few moments later.
ใส่เครื่องปรุงเลยดีกว่าไหม จะได้หอม
แล้วแต่เลย อ่ะมีคนใจร้อนอยากจะใส่เครื่องปรุงเพิ่มอ่ะใส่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 
เออแบบ แบบเป็นขวัญกำลังใจอะไรเงี้ย
อืมแต่น้ำมันเยอะไปหรือเปล่าตอนแรกพี่กะว่าจะตักน้ำออกก่อนอะไรอย่างนี้แล้วก็มันจะได้ไม่จืดแต่มันก็มีวิธีนะเราก็ดูดน้ำเปล่าฝั่งนี้ออกไงเราเทเครื่องปรุงฝั่งนี้เอาเอาทัพพีมาหน่อยทัพพีกระบวยช้อนใหญ่ๆแล้วก็ชามใส่น้ำที่จะตักทิ้งด้วยนะครับ
เออว่ะ อ๋อ อันนี้เริ่มเริ่มเข้าหมวดจริงจังแล้วดิมน่าจะซื้อไส้กรอกมาอยู่นะ
นี่นี่แต่มันก็เดือดนะ
อุ้ยหอมเออ
เร็วอยู่นะเป็นคอนเทนต์สั่งมาลองที่รู้สึกมีความสุขที่สุดเพราะว่ามันหอมมากและน่ากินมาก
ช้อนไอยเอาเอาชามมาด้วยนะ
มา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 บอกให้เอาสองใบ
อ๋อสองใบไม่ได้ยิน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใบนี้ไปเทน้ำทิ้งให้พี่ก็ได้เดี๋ยวจืดเดี๋ยวจืด อุ้ยน้ำมันเริ่มไปฝั่งนู้นแล้วเนี่ย พอละเดี๋ยวน้ำน้อย
แป๊บนึงพี่นพมันเส้นมันติดไป
โอ้โห นิดนึงก็เอาเดี๋ยวเราจะรอให้มันเดือดละอุ้ยแต่เส้นนิ่มแล้วนะ
จริงเหรอ
เอาจริงๆนี่เดือดเร็วมากเลยนะเนี่ย
อุ้ยตอนนี้นะหนึ่งไอ้สองบ่ายสองสี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดสี่สี่สี่ห้าสี่สามนาทีเอง
เอออุ้ย thank you มากเลย
โอเคเดี๋ยวเรารอต่อ
อุ้ยพี่นพปุดปุดแล้วปุดปุดแล้วอู้ปุดปุดแล้ว
เฮ้ยเดือดแล้วว่ะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้กี่นาทีละ
สี่นาที
สี่นาทีสี่นาทีแต่ทีนี้เรื่องความทนทานพี่ก็ตอบอร่อยเผ็ด
สำลักตรงคอ
ก็คลิปนี้พี่ให้ประสบความสำเร็จก็ได้ แต่ก็ต้องอยู่ภายใต้คำเตือนที่เรียกได้ว่าหนึ่งเลยห้ามเสียบทิ้งเอาไว้เพราะเสียบทิ้งเอาไว้เนี่ยพี่เดาว่ามันมีโอกาสที่มันอาจจะละลายได้
อ่า อ่า
อย่างที่หนึ่งนะอย่างที่สองเลยก็คือมันไม่มีระบบ safety ถ้าสมมุติมันต้มอย่างเงี้ยเรื่อยๆๆไอ้ตัว thermo ตัวที่มันเช็คใต้ใต้หม้อเมื่อกี้เกิดเสียมันก็จะไฟไหม้
โอ
ใช่อ้ย่างที่สามพยายามอย่าเอามือไปจับตอนที่มันขณะทำงาน
โอเค
ไม่งั้นอาจจะเดินไฟดูดเออเพราะมันไม่มีสาย
โอเค
ground แต่ถามว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทซื้อมาไปต้มมาม่าเด็กหอคำๆได้ไหมก็ได้แหละแต่ถ้าแนะนำก็สักสามร้อยหาซื้อดีๆหน่อยใช้ทนๆดีกว่าไหม
อ่าก็ได้
ก็ก็ก็ลองดูเออเอาเอาแล้วแล้วแต่ความพิจารณาของแต่ละคนแล้วกันนะถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ร้อนไหมร้อนตรงปกไหม
ตรง
ตรงโอเคตรงตรงอย่างนั้นก็ตรงกับโดนอ่ะ โดนแล้วนะ
โดนสามสิบกว่าบาทมัน
บินได้พี่ผมทดสอบมาแล้วเนี่ยบินได้
ยังไงอะ
ดูนะ
เฮ้ยบินได้จริงว่ะ ได้เงินคืนแล้วนะล่าสุดอัปเดตได้เงินคืนแล้ว
จริงเหรอ
ใช่วันเดียวเองได้เงินคืนเลย
กดคืนได้เต็มแล้วของต้องคืนป่ะ
ใช่ ของก็ต้องคืนเหมือนกัน
จริงเหรอแล้วเขารู้ไหมว่าเราโยนเล่นมาแล้ว
<laughs> เราก็อยากให้เขารู้สิ
เอาโอเคเอาอะไรงี้เขาต้องการวิดีโอป่ะตอนที่แกะ
อ๋อมีถ่ายรูปไว้เหมือนกับว่าถ่ายแบบเป็นรูปเป็นวิดีโออะไรเงี้ยมีน้องถ่ายไว้อยู่
อ๋อถ่ายไว้อยู่ก่อนแกะก่อนหน้าแล้วอ๋อก็คืนได้หมายความว่า
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่
ใครที่แบบอยากสั่งมาลองเหมือนเรา แล้วถ้าแบบโดนเฮ้ยลองเปิดทิ้งไว้เลยพี่อยากรู้เหมือนกัน
จริงเหรอ
อ๋อจะกินเหรออ่ะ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 กิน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 ถอดอ่ะ
อ่ะ
ก็คือง่ายๆว่าใครที่แบบอยากจะลองสั่งนู้นสั่งนี้ของแปลกๆในแพลตฟอร์มออนไลน์พวกเนี้ย
อ่ะฮะ
ข้อดีอย่างหนึ่งคือมันกดคืนเงินได้จริง แล้วเราได้ถ่ายวิธีการสอนกดคืนเงินให้เพื่อนๆหรือเปล่า
มีมีแล้วอ่ะใช
อ๋อมีแล้ว
่
โอเค ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้วันนี้ถือว่าเขา success ชิ้นที่สองแล้วกัน
เย่ชิ้นที่สองเองเหรอแซนซัมนี่ไหม
แซนซัมเฮ้ยชิ้นที่สามอ่ะ โอเค
จากในบรรดายี่สิบชิ้น
<laughs> รอบหน้าอยากให้สั่งอะไรมาลองอีก ลองคอมเมนต์เข้ามา เดี๋ยวผมหาของแปลกๆ เดี๋ยวให้ดีมหากดสั่งมาลอง แล้วถ้าสมมติอันไหนไม่ดี เราจะกดคืนกันแม่งเอาทุกอย่าง ใครหลอกมาตีกลับไปให้หมด
เออ
โอเค อันนี้ใช่ไหมต้องกินมาม่าต่อได้ครับ
เสร็จแล้วใช่ป่ะไปแล้วนะ
เสร็จแล้วครับ อันนี้ที่ลบเล้าว่าวันนี้ต้องถ่าย
อืมใช่ก็คือเพราะว่าหิว พอดีก็เลยต้องรีบถ่าย
โอเค
ไปแล้วนะพี่นพเอาชามให้ด้วยนะ
น่าจะหิว ครับ น่าจะหิวจริงๆแหละ